วันนี้พามาสวดมนต์ครับผมนะโมพุทธ,ธายะพระพุทธ,ธไตรลัตนณญานมักมีนกพรัชสีสหัสสุขธมาพุโทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธ,ธบูชาธัมมะบูชาสังฆบูชาอากีธานังดังคันตังสีวลีจะมาหาเถรังอหังวันทานิทุระโต อังวันธามิธาตุโยอังวันธามิสพพโสพุทธะธรรมะสังฆะปูชีนี้น <c oughs> ะโมพุทธายะพระพุทธไตรลตาาักษณญาณมะมีนบพารัตสีสหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชา อาคีทานังวังคันตังสีวลีจะมาหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาดุโยอาหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมิ <c oughs> นะโมพุทธายะพระพุทธไตยลัตนญาณมณีนุปปร,รัตศ์สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธะบูชาธรมมะบูชาสังฆะบูชาอากีทานางวรังคันตังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุลโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสปะโสพุทธะธรมมะสังฆะบูเชนี้ นะโมพุทธายะพระพุทธไต,ละตะาารลักษณ์ญาะมีนพรัตกีจาะสะสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบ,บูชาาคีทานาังวรังกันตังสีวะดีมาหาเทรังอหังวันทานิทุระโต อังวัน,านทามิธาตุโลอังวันทามิสัพสูพุทธธรรมะสังฆบูเชนี้นะอพุทธยะพระพุทธไตรลตนาญานมะนีนภะพราชสีสหสัสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชา อาคีธานังวรังพันตังสีวรีจะมหาเถรงหังวันทามิทรลโตหังวันทามิตาภิโยหังวันทามิสภะโสพุทธะธรรมะสังฆปูชีนิณ <c> โ <oughs> มพุทธายะพระพุทธแต่รัตนญาณพระนีนพรัตสีจหะสาสุตรรมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโนะพุทธบทมมะ,บทะบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอากีทอนังวรังคันตังเสวราดิจามหาเถรังะหังมันธานิทุระโตอหังมันธานิทาบิโยอหังมันทานิสัพโสพุทธะธรรมะสังฆะปูเช <c oughs> มินะโมพุทธายะ พระพุทธเจ้าแต่ลัตตนะยานพระอินทรพรัชสีสหาสาสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆาบูชาข้าคีธานังวะรังพันตังสีวะอีจะมหาเถลังหังวันทามิสุรตูหังวันทามิธาตุโย มันธามิสปะโสพุทธธรรมะสังฆบูชีนี้ <c oughs> นอะโหพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณอะ,ะหสะสิโนภรัสสีสหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชา อาคีทองังวรังกันตังสิยวลีจะมหาเถรังหังวันทามิกระโตหังวันทามิทาปโยหังวันทามิสัพพโสถ้าเป็นในวันพระก็จะก็จะเค่งหน่อยแล้กวก็ใช้ปักช็อตคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอากุงชาแนลโดชอบตกปลา พาตรลุยด้วยนะครับผมก็ขอกรับสวัสดีครับ